ครับผมวันนี้ก็มาเข้าหัว RG6 นะครับผมหรือเข้าสาย RG6 นะครับผม ก็จะเป็นเข้าหัว เอฟไทป์ นะครับผมหรือจะเป็นเข้าหัวกล้องวงจรปิดนะครับผมจะคล้ายๆกันนะครับผม เราก็มาดูสาย RG6 ก่อนนะครับผมสาย RG6 ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นสายอากาศธรรมดานะครับผมก็คือมันจะเข้าเหมือนกันนะครับผมเป็นเกี่ยวกับ เข้าสายกล้องวงจรปิดนะครับผมแล้วก็เป็นเข้าหัวจานนะครับผมจานดาวเทียมทุกรุ่นนะครับผมนี่นะครับเป็นสาย RG6 นะครับผม เป็นสายอากาศนะครับผมก็จะมีฉนวนนะครับผมแล้วก็ นะครับผมฉนวนเงินนะครับผมแล้วก็เป็นสายทองแดงด้านในนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ให้เรามาดูข้อแตกต่างระหว่างสาย RG6 กับสาย Power Line นะครับผมสาย RG6 นี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนสาย Power Line นะครับผมก็คือ มันจะเพิ่มด้วยมีสายไฟนะครับผม2เส้นนะครับผมเข้ามาด้วยนะครับผมก็คือมันจะเป็นสาย ดำกับแดงนะครับผมแทนด้วยลบหรือสายลบหรือสายบวกนะครับผมนี่นะครับผม สายตัวนี้ก็จะใช้กับกล้องวงจรปิดนะครับผมนี่นะครับผม ครับผมเราก็มาดูเครื่องมือที่เราต้องใช้นะครับผม1ก็คือหัว เอฟไทป์ นะครับผม2ก็คือจะเป็นคีมคัตเตอร์นะครับผมเทปพันสายหรือกรรไกรนะครับผมหรือจะไม่ใช้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับผม ขั้นตอนแรกก็มาทำการปอกสายได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ทำการปอกสายได้เลยนะครับผม สาย power line ตัวนี้จะเป็นอย่างดีนะครับผมถ้าเป็นอย่างไม่ดีก็คือฉนวน เงินตัวนี้นะครับผมก็คือมันจะไม่เยอะนะครับผม แล้วก็เวลาเราปอกก็คือมันจะขาดง่ายนะครับผม แต่สายตัวนี้จะเป็นสายอย่างดีนะครับผม จากนั้นก็ทำการตัดนะครับผมฉนวนเงินตัวนี้นะครับผมเราจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะครับผมแต่ตัวนี้ผมจะตัดเพราะว่าถ้าเป็นสายอย่างดีก็คือฉนวนตัวนี้มันจะให้มาเยอะนะครับผมก็คือถ้าไม่ตัดมันก็ไม่สามารถใส่หัว เอฟไทป์ ตัวนี้เข้าไปได้นะครับผม ครับผมจากนั้นก็ใส่หัว เอฟไทป์ เข้าไปเลยนะครับผมนี่นะครับผม ก็คือมันจะใส่ยากนิดนึงนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็คือให้เรานำเอาครีมนะครับผม จับนะครับผมจับตัวหัว เอฟไทป์ นะครับผม เพื่อจะใส่เข้าไปในสายนะครับ นี่นะครับผม เข้าก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็นำเทปพันสายนะครับผมก็ให้เราพันนะครับผมเก็บตรงนี้นะครับผมเพื่อจะไม่ให้สายเงินตัวนี้นะครับผมโดนเรานะครับผมก็คือเราจะพันก็ได้หรือไม่พันก็ได้นะครับผมแต่ตัวนี้ผมแนะนำให้พันเก็บนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราต่อเข้ากับหัวจานหรือเข้ากับ receiver ของจานดาวเทียมนะครับผมหรือเข้ากับตัวหัวกล้องวงจรปิดนะครับผมถ้าเราไม่พันก็คือมันจะมีไฟฟ้าสถิตนะครับผมสามารถดูดเราได้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมจากนั้นก็ทำการตัดนะครับ นี่นะครับผมตัดก็เผื่อประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมการเข้า หัว เอฟไทป์ นะครับผม หรือเป็นหัวกล้องวงจรปิดนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นเข้าหัวกล้องวงจรปิดนะครับผมก็มันจะมีหัว BNC ด้วยนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นหัว BNC นะครับผมเป็นหัวของกล้องวงจรปิดนะครับผมต่อเข้าหัวกล้องนะครับผม นี่นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นหัว เอฟไทป์ นะครับผมต่อเข้ากับหัว BNC นะครับ นี่นะครับผมก็คือถ้าสมมุติว่าเราจะต่อเข้ากับตัวกล้องวงจรปิดนะครับผมก็ต่อเข้าอย่างนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมจากนั้นก็ต่อเข้ากับตัวกล้องวงจรปิดเลยนะครับผม ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็เข้าเหมือนกันนะครับผมกับด้านนี้นะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นของตัวหัวจานนะครับผม ก็คือด้านหนึ่งก็จะเข้ากับตัว หัว จานนะครับผมอีกด้านหนึ่งก็จะเข้ากับตัว receiver นะครับผมของจานดาวเทียมนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมในการ เข้าหัว เอฟไทป์ หรือหัว BNC นะครับผม และก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับผมแล้วก็แก้อาการ ต่างๆนะครับผมหรือจะซ่อมนะครับผมก็ให้เรา ดูคลิปให้จบก่อนนะครับผมค่อยทำตามนะครับผมเพื่อเป็นการแม่นยำนะครับผมแล้วก็ไม่เกิดปัญหาทีหลังนะครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่มาพูดคุยและรับชมคลิปนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่กดกระดิ่งแล้วก็ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม